บ้านเกิดของหลวงพี่ก็อยู่ที่จังหวัดสงขลา โยมพ่อโยมแม่ก็จะพาหลวงพี่เข้าวัดทำบุญมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งก็ได้มารู้จักมาวัดพระธรรมกายตั้งแต่เรียนชั้นประถม ช่วงเรียนชั้นมัธยมโรงเรียนได้สนับสนุนเรื่องการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติตอนชั้นม สอง แล้วก็ชั้นม สาม จบมัธยมปุ๊บก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้คณะวิศวะก็จะได้เริ่มมาทำกิจกรรมกับชมรมพุทธจริงๆเนี่ยช่วงปีสองเป็นช่วงที่เรียนค่อนข้างหนักเลยทีเดียวแต่ว่าก็ได้อาศัยหลักก็คือแบ่งเวลาทำวัดเช้าเย็นนั่งสมาธิแทบจะไม่ขาดเลยถ้าเราฝึกสมาธิดีเนี่ยเราคุมใจเราได้มันทำให้ประสิทธิภาพของใจเราเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะสามารถดึงส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยแหละมาใช้กับการทำชมรมสักครึ่งนึงใช้กับการเรียนอีกสักครึ่งนึงก็สามารถที่จะประคองผลการเรียนมาได้ทำให้ได้รับผลการเรียนเป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง พอจบปีสี่ก็เลยคิดว่าเออก่อนที่เราจะไปทำงานก็มาบวชโครงการบวชแสนปีแรกเลยประมาณโครงการบวชแสนที่สองหลวงพี่รับบุญในการดูแลโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเป็นพระอาจารย์ประจำภาคกลางก็เลยได้มาอยู่ที่วัดบัวลอยอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีที่วัดนี้เนี่ยท่านเป็นวัดเจ้าคณะอำเภอท่านก็จะมีสอนนักธรรมมีสอนบาลีหลวงพี่ไปส่งพระท่านได้เรียนนักธรรมตรีแล้วเนี่ยก็ไปขอฟังห้องประโยคหนึ่งสองซึ่งไปเจอกับพระอาจารย์ท่านก็เมตตาส่งชื่อสอบให้ในนามวัดบัวลอยด้วยความไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องสอบผ่านปีนั้นสอบก็ผ่านรอบแรกเลยก็เลยเกิดกำลังใจว่าเราก็สามารถเรียนพระบาลีได้ด้วยการศึกษาด้วยตนเอง ประโยคสูงคือประโยคเจ็ด แปด เก้าเนี่ยต้องเข้าห้องเรียนปีแรกที่สอบประโยคเจ็ดก็สอบตกแล้วอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่หลวงพี่อ่านเองเนี่ยหลวงพี่ก็มักจะอ่านไม่เคยจบรอบก็ตั้งใจมาสอบประโยคเจ็ดปีที่สองก็ผ่านคือประโยคต้นๆเนี่ยเขามีแบบเป็นตำราเรียนไว้อยู่แล้วเราแปลได้ตามแบบส่วนใหญ่ก็จะผ่านแต่ว่าพอประโยคแปด เก้าเนี่ยมันต้องแต่งซึ่งมันไม่ได้มีแบบฉบับตายตัวประโยคแปดนี่แหละหลวงพี่ตกอยู่สามปีแต่ว่าตกแล้วก็ไม่ได้ท้อใจเลิกเรียนเพราะเรารู้สึกว่าอ่านแล้วก็สนุกดีก็มาผ่านในปีที่สี่นี่แหละแล้วก็เขามักจะติวกันช่วงเดือนธันวาเดือนมกราซึ่งถ้าเป็นงานของชมรมพุทธธันวาจะมีรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ตามจังหวัดต่างๆตัวหลวงพี่เองก็ต้องมารับบุญไปรวมพลังเด็กๆในจังหวัดนู้นจังหวัดนี้แล้วก็เดือนมกราเราก็มีธรรมยาตรากันที่จะต้องพาเด็กมาช่วยบำรุงวัดถ้าเราไปติวเราก็จะอดได้บุญสองบุญนี้แหละเป็นหลักแล้วก็พอประโยคเก้าชมรมพุทธไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่เวิร์นพีซคือระหว่างนั่งธรรมะไปเนี่ยเอาเวลาหลังฉันเช้าหลังฉันเพลเวลาช่วงค่ำก่อนจะจำวัดนิดนึงก็เอามาอ่านวันหนึ่งเนี่ยอ่านได้สักสามหน้านี่คือเก่งแล้วคืออ่านค่อนข้างช้าแต่ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปอ่านแล้วเห็นประโยคแล้วไปแต่งต่อได้ก็คิดว่าด้วยบุญที่ได้ปฏิบัติธรรมประโยคเก้าก็สอบปีเดียวผ่านเลย หลวงพี่มองว่าประโยคหนึ่ง สองถึงเก้าเนี่ยเป็นเพียงเหมือนแค่กุญแจที่จะไปไขตู้พระไตรปิฎกเรียนมาจนจบประโยคเก้าเนี่ยยังไม่ได้แตะตัวพระไตรปิฎกเลยนะเหมือนกับว่าเรียนเทคภาษาบาลีไปเพื่อให้เรารู้ไวยากรณ์รู้คำศัพท์เก็บคำศัพท์ไว้เยอะๆก่อนแล้วถึงเวลาที่เราจะไปค้นคัมภีร์เราอยากจะเทศเรื่องนี้พระสูตรนั้นพระสูตรนี้พอได้หลักภาษาเราสามารถอ่านจากต้นฉบับภาษาบาลีได้ทำให้เราได้อ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าจากตัวต้นฉบับอ่านทุกครั้งก็คือจะยกใจเราให้สูงขึ้นทำให้เราเกิดกำลังใจแต่ที่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์คือหลวงพี่ได้เอาสิ่งที่หลวงพี่ได้ศึกษามาถ่ายทอดให้กับคุณครูที่มาปฏิบัติธรรมเวลาสอนเรื่องสมาธิหลักการทำงานของจิตต่างๆก็สามารถมาอธิบายได้ทำให้การแนะนำธรรมะปฏิบัติก็รู้สึกว่าง่ายขึ้นหลวงพี่มีความสุขที่เราแปลได้สักประโยคสองประโยคนะวันนี้เรารู้คำศัพท์เพิ่มขึ้นอ่านแล้วก็มีความสุขที่เราได้เก็บศัพท์เก็บประโยคไปทุกวันทุกวัน คนเราเนี่ยต้องใช้ชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมควบคู่กันไปไม่ใช่เพียงแค่พระภิกษุที่ต้องมาศึกษาธรรมะแม้กระทั่งเป็นโยมที่ทำมาหากินกันทางโลกเนี่ยก็ต้องมีธรรมะมาหล่อเลี้ยงใจด้วยเพราะเราเจอความทุกข์ในแต่ละวันธรรมะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนถ้ามีโอกาสมาศึกษาพระบาลีเพื่อที่เราจะได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกับได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์แบบโดยตรงอ่านจากต้นฉบับแล้วเราจะมีความเข้าใจได้แตกฉานมากขึ้นเราศึกษามาเพื่อเอาธรรมะมาหล่อเลี้ยงใจเราถ้าเราคิดอย่างนี้เราจะเรียนพระบาลีอย่างมีความสุขการที่เราได้ศึกษาพระบาลีจึงมีความสำคัญมากท่านถึงบอกว่าพุทธวจนังปาเลติติปาลิภาษาบาลีนี่คือภาษาที่รักษาพระพุทธพจน์ไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้มีโอกาสศึกษาพระบาลีจะทำให้เรารักษาตัวคำสอนที่เป็นต้นฉบับไว้ด้วยแล้วก็ป้องกันความแตกแยกเพื่อให้เราเห็นทุกแง่มุมจะทำให้เราสามารถที่จะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างได้ตามที่หลวงพ่อท่านเคยบอกเอาไว้